สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบ
ก็มาพบพบ พบพอ
ครับ
พบพอกับเราสองคนพี่น้องในช่อง
ว้าวไม่
เอาเอาเอา เอาหนึ่งสองสาม สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ๋ามื้อนี้ป้าผีพาน้องมากินตำส้มตำนะคะ ใส่ กุ้งดองพี่น้องกุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็หมึกนะคะ หนวดหมึกป้าตอนบักฮงพยามน
ตำบักหุ่งไฟพี่น้องมาเด้อ
ไฟกับไฟเนี่ย
จากตอนใหญ่บ่เป็นเนาะ แบบน้อยเลย มาเด้อพี่น้อง
บรรยากาศฝนตกรินเบิดมือ
อืม เดี๋ยวไปใส่เลย
กะว่า สิไปนั่งท้ายข้างนอกกับแบบพี่น้อง จืด
อืม กรุบกรุบ เด้อพี่น้องที่กำลังเบิ่งอยู่ แซ่บๆน้ำเฮาสองคน
แต่บางคงให้มันช่วง ช่วงเป็นอื่นๆมื้อนี่บรรยากาศ
ง่วงเนาะ
ง่วงเบิดมื้อ
อากาศมันดีโพดพี่น้อง
บรรยากาศแบบฝนตกรินเบิดมื้อบ่ตกเพราะอั่น บ่มีน้ำนะพี่น้องฝนตกเพราะเฮ็ดหยังบ่ได้
เพื่อจะพื้นจืด เผ็ดนิดๆ
อืมไปส่งบ่จวดมื้อนี้พอดี
พอดีเลย
อืม
<laughs> ปกติมันจวดปวด
อืม เพื่ออิหยัง
อ่อนดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็ฮักมาหาคน <laughs> ก็หยัง
หักใส่เสื้อ หยอกเมียซื้อเนี่ย
อืมหยอกเบิดมื้อ กุ้งก็ตัวบักใหญ่
อืม
อืม
พี่น้องที่สนใจครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใส ทักมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
บรรยากาศดีเนาะ อยู่แห่งอยู่ห้องเลยค่ะเดี๋ยวไป นี่ต้นไม้ใบหญ้า
อากาศดีแฮง โศกยาในมือละข้อง
ฝนตก
ฝนตกพี่น้อง
ฝนมาตกกับใครอยู่ พอจนจน
ฝนมา ฝนมาตกกระแดดแดดโพดไป
ต้นหอมจัง
อืม เรือว่าแดดสิเฮ็ดยังง่ายกว่ากัน
เหนื่อยอยู่ป่ะ
เฮ็ดปุ๊บแล้วแล่นเข้าห่มปั๊บ ว่าจะไปส่งยาตากฝนยัง เขาเจ้าขี่รถผ่านยันมาเป็นบ้า
เมื่อวานละ
แต่ดำหน้าก็ยังตากฝนจ้ะ
อืม
มันสิตายบ่เราสิว่าเด้เขาเจ้า หญ้ามันสิตายอยู่ติเออโศกขึ้นมา ฝนตกใส่ไปบ่
ชอบหาตอนหมก
แซ่บบักหุ่งไฟบ่
อืม เข้าเครื่องดีอ่ะ ไอพี่น้องอาจจะบ่เห็นเส้นปานใด แต่ว่ามันเข้าน้ำดีเลยค่ะ
ใช่เส้นบักหุ่งจ้ะ น้อยคักนะเส้นบักหุ่ง
อืม
ห่วยลงนี้เด้อ
โอ้แซ่บ
หืม
แซ่บ
แซ่บหรือแสบ
แซ่บแซ่บ แซ่บละแต่ว่าอิ่มละ
เอาสูตรข่อยไปหรือเปล่า
ฮะสุดได้
ตัวกิน เออย่องให้ตำ
บ่ไม่ยอม แบบเขาว่าแซ่บมาก จริงๆที่แท้มันเป็นสูตรตัวนี้ ยองเมีย
ส่งสีแดดมา แต่ครับ สิค่ำแล้วพี่น้อง
อืม
นอนอยู่ทงกับอากาศดีดี อยากนอนแต่เว้นพุ่นเนี่ย
นี่ นอนตั้งแต่ <coughs> สองทุ่มสามทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนี่คือตะเว้นได้พี่น้องสำหรับแอ๋วกับพี่มนต์เพราะว่าปกติอยู่บ้านสี่หาทุ่มเที่ยงคืนนะคะจังนอน บอกมาหน้าส่งอยากนอนตะเว้น บรรยากาศแล้วก็มันเงียบสงบนะคะแล้วแต่คนคนมักหรอกว่าอยู่นี่ก็ บ่ได้เป็นตาย้านปานใดพี่น้องอยู่นอกทุ่งนอกท่า อยู่นี่มันอั่นไฟฟ้าบ่ถึงพี่น้อง อยู่บ้านอั่นอยู่นอกดาวนี่ติดแผงโซลาร์เซลล์เบิดนะคะใส่ไฟฟ้าใส่ น้ำก็ เจาะใส่โซลาร์เซลล์ดึงขึ้นมาคือกันจ้ะ ก็ต้องอาศัยแดด ทำจั่งซี้ล่ะถ้าครึ้มสี่ห้ามื้อต่อเนื่องกันก็ต้องประหยัดไฟแหน่จักหน่อย หรือว่าสิเพิ่มแผงเพิ่มหยังก็ว่ากันไปเพื่อที่เราจะมีไฟสำรองไว้ใช้หลายพี่น้องเออนั่นแหละกับความสะดวกสบายก็ ก็บ่ได้ลำบากปานใดเนาะ <laughs> ซื้อแล้วกินเนาะอยากก็ขี่ไปในบ้านก็บ่ได้ไกลปานใด ขี่ไป ซื้อมากักตุนไว้
นอนทงบ่ได้ลำบากซื้อกินคือเก่า <laughs> ใช่ปะ
อืม ซื้อกินอยู่ไสก็ซื้อกินค่ะทุกมื้อนี้ บ่มีหาผัวก็
อืม
ไปนำเมียบ่มีหม้องหากิน
บ่มีหม้อง
<laughs> นอกจากสิยามหนูยามในพู้นน่ะพี่น้องซึ่งยามนี้มันก็บ่ค่อยมี หนูให้ล่าปานใดพู้นล่ะยามตัดอ้อยตัดหยังจั่งได้ล่าหนูแหน่จักหน่อยนั่นล่ะค่ะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชมนะคะมื้อนี้เราสองคนพามากินตำเอ่อกุ้งดองแล้วก็ปลาหมึกแซ่บๆนัวๆพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้เราสองคน
เสร็จแล้วขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ